มาพี่น้องครับ แกงเห็ดครับมื้อนี้ แกงเห็ดนะครับ เห็ดบดบ่ครับ หรือเห็ดขอนขาวนี่ล่ะ มื้อนี้มาแกงเห็ดพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันนะครับมื้อนี้ครับ แกงเห็ด แกงเห็ด เดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ รออีกแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง มาแล้ว มาแล้วบาดนี้ แกงเห็ดนะครับ ใส่นี่คือเก่าครับ อูมามิครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ นี่ ของแท้นะครับ น้ำปลานิดหน่อย นิดหน่อย ซิมบาดนี้ โอเคเลยครับบาดนี้ ใส่ผักแล้วบาดนี้ ใส่ผักขากับผักหวานนะครับ ใส่ลงไป ง่ายๆนะครับ เฮ็ดกินยามมื้อแลงครับ บ่ต้องอิหยังมากมายนะครับ แกงเห็ดใส่ผักหวานใส่ผักขา สุดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย แล้วก็คนนิดนึง นิดนึง นี่ให้ผักหวานสุกกันบาดนี้ จั่งใส่ผักอีตู่ อู้ย กลิ่นนี่หอม เดี๋ยวปิดสักแป๊บหนึ่งครับ พร้อมแล้วครับบาดนี้ พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ใส่ผักอีตู่ครับบาดนี้ ผักอีตู่ ผักอีตู่ ใส่ลงไป ใส่ลงไป กลิ่นผักอีตู่หอมนะครับ หอมโชย หอมโชยเลยนะครับ มาเด้อพี่น้องเด้อครับ กินข้าวแลงนำกันนะครับ มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวแซ่บๆนะครับ ครับ จั่งใดก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามครับ กดไลค์กดแชร์ ช่องบ่าวทูลพาแซบนี่เด้อนะครับ มื้อนี้ก็แกงเห็ดนะครับ ใส่ผักหวานนะครับ กับผักขานะครับ อ้าว ค่อยพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าว่าบ่าวทูลจะเฮ็ดหยังนะครับ แต่มื้อนี้น่าสิบ่ได้ลงกินให้เบิ่งนะครับ มื้อนี้ฟ้าวอยู่นะครับผม สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ